สวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งตามส่องน้องอุ๋งอิ๋งลำก่อน
โอละนอ
คือพอที่ไหนที่ไหนที่นั่นแต่ดิ
เอาแล้วจะว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง พระพุทธอยู่หลังพระธรรมอยู่หน้าผู้ขาอยู่กลางพระบางอยู่เก่าคุณพระอาจารย์เจ้าให้มาอยู่หัวใจ เอาแล้วจะว่ากุกุสันโธ โกนาคมโน กัสโตโคตโม เอาแล้วจะว่าสีเอ้ยสี สีอริยาเมตไตโย วัตโนพุทโธ จงมาโปกมาบังจงมากังมาเอือมหมอลำ ไว้
สอยไป สอยสอย
น้องเขาทำได้ดีมากครับ บอสโจทำแบบนี้ถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับ
สอยสอยน้องว่าสอย
เด็กๆรุ่นใหม่จะได้ ฟังหมอลำ
สาวสน่อยอย่าได้ผัวตำรวจบัตรถือเขาสี่ตาส่วนมันมาเป็นย่าม
ฟังแล้วคิดถึงบ้าน
ไอ้สีก็ว่าสวยเนาะ โอ้ละเนาะ
มีหอดสั่งเลยหรอก
อายยอดบอลใส่กันค่ะ เฮ้ยเฮ้ย บอลแม่บอล ละแม่นว่าเด้อชายละแม่นว่าเด้อชายสาธุเด้อข้าสิยอมมือไหวคุณครูทุกอย่างคุณอาจารย์ข้าสิยกใส่เก่าเท่าไอ้ไว้ใส่หัวตัวผู้ข้านางวรัตนาพรได้มาลำในงานเขาขึ้นวันนี้อย่าขัดของทำนองบาทาพระอินทร์ที่ฝ่ายมาปองซอยปองให้มือยองลำกองเสียงดีธรณีนำสู้ผู้ผู้พูดออกเอาทั้งสอนทับแก่แก่ซอยรัตนาพระผู้สิยอไว้ใส่หัวสาธุเด้อผู้บัคิดคนครัวคนหัวได้ให้คำก่อนผู้มาสอนผู้หนูยาดีไกลห่างพระคุณเจ้าบิดาพ่อแม่ผู้เลี้ยงมาแต่น้อยมาให้ซอยสู้ศาสนาผู้มาศาสโน สโน วังธรรมะให้มาสู้มาปองซอยกันทักษิณอินทป่าเทวดาผู้อ่อนที่เสียงหนูสะท้อนไปเขาทวนถึงคนดวงนั้นให้ได้จมน้ำหลังรัตนังธรรมังซอยสู้น้ำโยคุณผู้เอาขันเอาทุกทีธรณีน้ำน้ำหายใจใส่กันคุณทุกท่านให้มาซอยมาช่วย ดูมาลำซอยลำก่อนก่อนลำใจจะลงไปทางอื่นก่อนลำใจจะลงไปทางอื่นแล้วมาขึ้นสอดแจกอย่ามีลาทาถอยทาถอยอย่ามีลาทาถอย
ธรรมดาหมอลองหมอลำบัดนี้ฟังหมอลำแบบสมัยใหม่หมอลำซิ่งแบบยุคออนไลน์ ที่หลายว่าพวกอะไรป่าปาร้อยฟ้าสะบัด เออนั่นละได้แต่หมอลำนั่นลงกับมันยืนตายอยู่นี่
เจ้าอาจารย์เลยที่เจ้า
ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี ผมได้ดึงภาพ และเสียง
ขอบคุณนะ
กรลำของน้องอุ๋งอิ๋ง มาจาก เอฟ ซี ขอโทษด้วยนะครับที่ ไม่คมชัด
ลำลำด้วยๆถูกทุกคนได้มาเด้
แต่ผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับ
อ
เพื่อนๆทุกๆท่าน ผมเลยนำมาตัดต่อและขอส่ง ความสุขนี้ให้กับ เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าจังไหนน้อยยาแม่ท้องเตรียมพันบุผาเจ้าว่าจังไหนน้อยยาแม่เนาะ
อีกหนึ่งกำลังใจขอให้ส่งน้อง
คือหลับไปหกสิบปีคนเดียวตั้งเดี๋ยวเนาะ
ไป สู่ฝัน
เดี๋ยวนี้แม่เป็นจังไหนเนาะอาจารย์หมอแจ้นเป็นตะหนหวยเป็นตะคือนักบ่เดี๋ยวนี้
เป็นดาวจรัสฟ้า คู่ฟ้าเมืองไทยเร็วนะครับ
ฮะ หมอแจ้นการนี่เป็นฮอดกระเทยเป็นเป็นตั้งเป็นฮอดโชเฟอร์ครับรถบัส
แต่ว่าพอเป็นกระเทยน้ำใหญ่น่ะล่ะค่ะ
อันใหญ่ก็ได้เป็นกระเทย
เป็นหยังคะ
ใหญ่สมมุติซื่อ
นี่เรากระเทยรุ่นพี่ตัวแม่มันน่ะ พาไปเล่นใหม่นะคะ
ฝากไว้กับพี่กับน้อง นี่นะเพิ่นว่าฟังเสียงแค้นฟังเสียงพิณฟังเสียงกอดหมอลำเลยคันฟังเกิดมาแล้วมันเป็นจังห่าวจังเจ้าเอา
ๆเอามันเป็นเอียงก่อนละเป็นวิถีชีวิต
มันเข้าได้สายเลือดแล้ว
ที่ปลูกฝังมาในสาย